ต้องใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แชมชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจไปะยุดนิ่งๆ นมนมที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะรวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุน่มาเบายสบายยให้นึกถึงบุญทุกๆบุญที่ประทำผ่านมาบุญเล็กบุญน้อยบุญผ่านกลางบุญใหญ่บุญทุกชนิดทั้งบุญทางสงเคราะห์โลก บุญดางธรรมทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาถอดกรถินถอดป่าป่าสร้างวัดวาอารามบุญตักบาตรวายสังฆทานฮีลานเภสัตวอยารักษาโรคเป็นตน้นในใจทุกๆบุญ ที่เราทำผ่านมาด้วยตัวเองและชวนผู้อื่นก็มาร่วมทำบุญด้วยเอาทุกทุกบุญเท่าที่เรานึกได้รวมกันเป็นดวงบุญใสใส ิ่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดของเราเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบทัวมันดวงแก้วแต่ว่าใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจรในแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ให้ใสเหมือนกระนั้นใสใสหรือเหมือนกระจกใสใสหรือเป็นก้อนน้ำแข็งใสใสอย่างน้อยก็ต้องอย่างนี้นะจ๊ะ เรานึกเบาเบาสบายยใจเย็นเย็นอย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะไม,ไ,ไม่ต้องไปเน้นไม่ต้องไปเคินภาพแค่นึกเบาเบาสบายยคล้ายๆกับเรานึกถึง ดอกบัวดอกหลาบหรือดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวบนท้องฟ้าต้องง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะต้องง่ายๆต้องสบายยนึกนิ่งๆนมนมเบาเบาสบายสบาย ให้ต่อเนื่องกันไปด้วยใจที่ใสยเยือกเย็นนะจ๊ะแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรังสัมมา อรหางสรมมอรหังตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างผ่อนคลายสบายใจเย็นเย็น ถ้าเราปลอคองใจไปอย่างนี้เนี่ยเรื่อยๆใจก็จะไม่สัดสายไปคิดเรื่องอื่นจะก็จะ,จะรวมไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆจะที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดได้ดวงบนนี้เท่าที่เรานึกได้ก็จะไปดึงดูด บุญที่เราระลึกไม่ได้ที่เราทำข้ามชาติมานับพบนับชาติไปทวนจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้เนี่ยมรวมกันมาบเพิ่มขึ้นบุญนี้ก็จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสาเร็จในชีวิตของเราตั้งแต่เราเป็นปุถทชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้เ็าต้องประคองใจให้นิ่งนิ่งนุ่มนุมเบาเบาสบายสบายใจใสใส ใจเย็นเย็นส่วนใครคุ้นเคยกับการนึกถึงองค์พระเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นดวงก็นนึกองค์พระเลื่อยไปอย่างสบายสบๆแบบเดียวกันนะจ๊ะนิ่งอย่างเดียว อย่างนุ่มๆไม่ใช่นิ่งแบบเน้นๆน,น,นะจ๊ะเดี๋ยมันตึงมันเกร็งมันเครียดอย่างนั้นผิดวิธีถ้านิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายบยแม้ยังไม่ชัดมากนะยังไม่ชัดตามใจปรารถนาของเราก็ตาม ตใจของเรา,าก็จะค่อยๆละเอียดนุมน่มนวลเข้าไปเรื่อยๆสมาธิาก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นแล้วก็สั่งสมมากเข้าจงกระทั่งเราหยุดนิ่งได้อย่างแท้จริงใจก็จะติดอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเคลื่อนเข้าไปเองเมื่อเรามีความสุขและความรืุทสุดที่เกิดจากใจหยุดนิ่งการเดินทางภายในในเส้นทางสายกลางก็จะเริ่มตนขึ้นเอง ถ้าไม่หยุดไม่นิ่งมันก็ดิ่งไม่ได้ตั้งใจหยุดนิ่งจนความสุขความบริสุทธิ์บังเกิดขึ้นนั่นแหละการเดินทางเข้าไปสู่ภายในก็จะเริ่มต้นขึ้นก็จะคลื่นเข้าไปตามลำดับ ตลอดเส้นทางสายกลางภายในที่เป็นแนวดิ่งลงไปจะเป็นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์หมดจดจากภากิเลทั้งหลายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางนี้มีแต่ความสุขที่เพิ่มขึ้นความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ความสว่างเพิ่มขึ้นการเห็นเกิดขึ้นความเข้าใจความรอบรู้ก็แจ่มแจ้งขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีลดน้อยถอยลงเลยถ้าเราปรุงใจให้ ถูกส่วนถูกหลักวิชาดังกล่าวละเส้นทางสายกลางภายในนั้นต้องง่ายๆทำง่ายมากก็ได้ง่ายมากไม่มีความยากในเส้นทางสายกลางภายในตั้งแต่บึงตน้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เบื้องต้นจนไปสู่ที่สุดแห่งธรรมต้องง่ายง่ายง่ายเพิ่มขึ้นแล้วก็ง่ายมักมอจึงจะถูกหลักวิชาแต่ถ้าหากว่าเริ่มยากขึ้นมีการตึงเกระง หรือภาพประสบการณ์ภายในที่ชัดเจนอยู่ๆก็หลีลงมาค่อยๆเลือนลางไปก็แปลว่าเราทำไม่ถูกหลักวิชาเพราะเราไปกํากับไปกดดันไปเน้นไปเค้นภาพ เริ่มนําความยากเอามาใช้จึงไม่ถูกหลักวิชาความยากนั้นมีเฉพาะโลกภายนอกที่ต้องต่อสู้ดิ่นลนขับแกนลำบากทุกขทรมานแต่ภายในนั้นตรงกันข้ามกัน จะเป็นสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยเพราะเราขาดช่วงการําต่อเนื่องกันมาคามชาติแต่ถ้าหากว่าวันใดเวลาใดที่เราทำถูกหลักวิชาความรู้สึกคุ้นเคยก็จะเริ่มขึ้น การเดินทางภายในก็จะเริ่มต้นแล้วก็เดินทางต่อไปได้อีกอย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆโลกภายในนั้นกว้างขวางกว่าโลกภายนอกเยอะล้วนจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริงทั้งสิ้น โลกภายนอกเป็นโลกแห่งความสมมุติเราจะไม่เจอของจริงในโลกภายนอกเลยแม้แต่นิดเพราะฉนั้นความจริงมีอยู่ในโลกภายในที่ต้องผ่านศูนย์กลางกายฐานที่เจของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนนิ่งนนุ่มนุ่มเบาๆบา,าสบายสบายใจเย็นๆประคองใจได้บริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง อย่างเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นกันนะจ๊ะสม,สมารังสมารังสมารังต่างคนต่างนั่งกันไปเยิบหยนะจ๊ะ